แต่ว่าบ่กล้าม
กำลังเรียงจานนะจ๊ะ
เออ พอดีเป็น
เลือดแปงเป็ดนะจ๊ะ
งาม
เอาเนื้อเป็ดที่ขั่วสุกแล้วลงก่อน อันนี้เลือดสิเอาลงไปราดหน้ามันเนาะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็น
มันยังไม่เข้าเลยอ่ะคน
เข้าแล้ว
เลือดเป็ดสดๆ นี่ผสมตามสูตรเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ลงไปแต่ละจานแต่ละจาน สักพักหนึ่งมันก็สิก้ามเองเนาะ
คันมันก้าม
คันมันก้าม คันบ่ก้ามก็ซดกินเลยจ้ะ
พอดีแบบผีกระสือ
โอ้ย นี่ล่ะ
ล่าเอ้ย เหี้ยล่าเอ้ย
บ่
ก่อนสิกินก็บีบมะนาวซะก่อนเด้อจ้ะ ซอยมะนาวไปนำเด้อ
ใส่ข้าวคั่ว
เอาข้าวคั่วโรยก่อนแล้วก็ซดโลดจ้ะ
เสร็จรอบนี้ เสร็จ
โอ้โอ้โอ้
เมาเนาะ
เมาเลยเด้อ
โอ้ยโอ้ย
น่าล้นนะ
เชฟ
นี่นี่นี่
ใส่บ่น้อยนะ
เชฟข่อยก็มือสั่นเลย
เชฟสามชั้น
ใส่อีกจานหนึ่ง นี่นะ นี่ เอ้า
เป็นอะไร
โอเค
เดี๋ยว เอายับออกเดี๋ยวๆ
ตั้งไว้ให้มันก้ามเนาะจ้ะ มันก็สิเป็นวุ้น เลือดนะก็สิเป็นวุ้นเลือดดิบ แต่ว่าเนื้อเป็ดนี่สุกแล้ว เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ